สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางก่อนค่ำนะครับก่อนรอบดึกเนาะนะครับก็จะเป็นสามลาวนะครับ ลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับผมแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางนะครับตัวเลขทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็มาในตัวเจาะรอบแรกแค่รอบเดียวนะครับเนาะอีกสองรอบนั้นหลุดนะครับผม เมื่อคืนลาวสามัคคีผมให้หนึ่งกับห้าผลที่ออกศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่ง ศูนย์นะครับ มาตัวเจาะกับสายรูดรอบแรก ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกเก้า เก้า สอง หก เก้าอันนี้หลุดไปนะครับ ลาว วี ไอ พี ให้แปดกับสองผลที่ออกหก เจ็ด ห้า เก้า หกอันนี้ก็หลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับมาแค่รอบเดียวเองเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางคืนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับที่เจ็ดนะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่ๆวันนี้แนวทางนะครับผมแนวทางในกลุ่มเนี่ยก็ถือว่า เดินดีนะครับเนาะวันนี้แนวทางผมมาเกือบมาเกือบทุกรอบนะครับเนาะท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยน่าจะได้ น่าจะมีโชคกันนะครับผมเนาะสำหรับในกลุ่มก็หลายๆแนวทางนะครับที่ไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับนะครับผมลาวสามัคคีรอบแรกของเราคืนนี้ให้ไปที่เก้ากับ ห้านะครับผมสายรูดให้ไปที่ ห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับสามตัว เก้าห้าหนึ่ง นะครับผม นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ไปที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับ สายรูด ให้ไปที่เลขเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับผมสามตัวให้ไปที่หนึ่ง เจ็ดสองนะครับ นะครับผม ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ศูนย์กับสี่นะครับรูดไปที่เลข ศูนย์นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ห้า สี่หก สี่เก้า สามตัวสี่ ศูนย์เก้านะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสลับสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ